เมื่อฉันรู้ว่าเข้าพรรษา บวชพระแสนช่างสุขอุรา ฉันก็พร้อมจะทำหน้าที่ เธอรู้บ้างไหมเธอคือพลังพระศาสนา อยากชวนเธอมาบวชครั้งประวัติศาสตร์ไทย สืบสานเจริญรุ่งเรืองยาวไกลให้ยุคของเราคนดีมากล้นนำศีลธรรมสู่ใจผู้คน อย่ารอให้นานกว่านี้บวชพระแสนสำคัญรู้ไหม ขอเพียงเรารวม
สู้ไม่สู้คะ เราเป็นใครคะ ลูกพระธรรมดอนเมืองบูชาธรรม70 ปี พระเทพยานมหามุนีจิตตังเมไหมคะจิตตังเม
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุษภรัตน์สุวรรณฉัตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อยาหยีค่ะ ก็เป็นผู้นำบุญอยู่เขตดอนเมืองนะคะ
ช่วยประกาศทั่วราชอาณาจักรเชิญเข้ามาสมัครเพื่อบวชพระครั้งใหญ่ ให้ร่มเย็นไปทั่วถิ่นไทย ถวายเป็นพุทธบูชาด้วยใจ บุญนี้ยิ่งใหญ่สุดจะบรรยายบอกให้รู้ถ้าท่านเป็นชายที่แมนแมนใช่ไหม
มีบุญมากได้เจอผู้มีบุญเนาะ
อย่างนี้ต้องบวชต้อง
เดี๋ยวยังไงสนใจบวชนะเขียนใบสมัครไว้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่ 4 กรกฎาคมแม่โทรไปหา
ตอนที่มาทำเป็นแม่บ้านทำหน้าที่เป็นแม่บ้านนะคะ ก็จะดู DMC อยู่ที่บ้าน มันก็ไม่สะใจ มันไม่ได้บุญเท่ากับออกมาเดินเชิญชวนคนทำความดี เพราะฉะนั้นอยู่บ้านดูทีวีดิฉันก็ได้ทำความดีอยู่คนเดียว แต่ในขณะที่ฉันออกมาชวนบวชนะคะ ได้พบเจอผู้คนมากมายที่ยังไม่เข้าใจพุทธศาสนา แม้จะเป็นชาวพุทธ แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจเท่าที่เราเข้าใจ เราอยากเอาความรู้ที่เราได้รับจากวัดของเรามาเผยแผ่จากพระพุทธเจ้าของเราอะค่ะมาบอกเขาว่ามันน่าจะเปลี่ยนผังชีวิตเขาได้ อยากให้เขาได้รู้เหมือนที่เราได้รู้ค่ะ เพราะเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้มาก่อน
อายุมี20 ปีเริ่มต้นจะยากดีมีจนไม่สำคัญขอเชิญสมัครไว้ไม่ต้องใช้เงิน บวชอีกครั้งแล้วก็ได้ขอเชิญจะมาชวนบวชช่วยกันก็ได้ ชาติเสือยังต้องไว้ลายเจอชาติชายที่ไหน อย่างนี้ต้องชวนมาบวช เพื่อสืบทอดพระศาสนายิ่งใหญ่ให้พ่อแม่ปลื้มใจให้ในสิ่งที่ควร
ฉะนั้นทางเลือกที่ฉันจะร่วมบุญสร้างบุญ สะสมบุญได้ดีที่สุดก็คือการเอาแรงกายแรงใจของดิฉันออกมาทำหน้าที่เชิญผู้ชายบวชพระ ก็จะรับใช้งานของพระศาสนา อยู่ที่วัดนี้อยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะอยากให้ดอนเมืองสว่างไสวไปทั่วภพสามเลย ก็อยากให้ศาสนาพุทธเจริญไปทั่วโลก อยากให้บุคคลหลายบุคคลได้ทราบได้รู้เรื่องเหมือนที่เรารู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้
ชื่อชนทิชาปัญญากรนะคะ ที่ทำงานอยู่โบรกเกอร์ซื้อขายหลักทรัพย์ที่ CIMB Security นะคะ
มามาอาหามาเลย อย่ามัวเฉยเมยเดินสิเดิน
พี่มีความภาคภูมิใจในการออกมาชวนคนบวชมากเลยนะคะ ตั้งแต่ ฟังจาก DMC จากหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อได้เอาข้อมูลในเรื่องของประเทศที่เคยเป็นเมืองพุทธเนี่ยมาให้เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราสะท้อนใจมากเลย เราไม่อยากให้ประเทศชาติเราเนี่ยเป็นแบบนั้นนะคะ เราอยากให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา อยากจะมีส่วนในการที่จะขยายพระพุทธศาสนามากกว่าค่ะ แล้วก็ตั้งแต่มีโครงการพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้คิดโครงการตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ 7,000 รูป 7,000 ตำบลเนี่ยก็รู้สึกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยได้ขยายออกไปได้มากเลย แล้วก็ตั้งแต่บวชมา แสนรูปจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะเป็นครั้งที่ 8 แล้วเนี่ยนะคะก็เราก็ได้พระเนี่ยที่มาฟื้นฟู ศีลธรรมมาฟื้นฟูวัดร้างได้อีกหลายพันรูปเลยนะคะที่ยังบวชอยู่ในถึงจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะในเคสที่เราได้ไปชวนพระมาบวชเองเนี่ยแล้วพระท่านเนี่ยก็ยังคงบวชอยู่ในพระพุทธศาสนาแล้วก็ยังไปพัฒนาวัดร้างอยู่เนี่ยรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจทุกครั้งแล้วก็ดีใจมากที่เรามีส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยออกไปช่วยกัน ทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยเพื่อจะขยายพระพุทธศาสนาเป็นการบวชเป็นบุญใหญ่เลยนะคะแล้วบวชแล้วเนี่ย ไม่ธรรมดาคือเราจะมีการไปออกไปพัฒนาวัดร้าง แล้วก็จะไปเดินธุดงค์ด้วยนะคะผู้ชายไทยเนี่ยอย่างน้อยๆบวช1 พรรษานะคะทดแทนบุญคุณให้กับพ่อแม่นะคะ หลวงพ่อบอกว่าบุญเนี่ยหายากนะคะค่ะแล้วบุญซื้อไม่ได้นะคะที่เราออกมาชวนคนบวชเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะไม่ต้องซื้อนะคะบุญนี้เป็นบุญที่ เราสามารถที่จะหาได้ด้วยตัวเราเองนะคะเราแค่เจอผู้ชายนะคะทุกๆคนแล้วเราก็ชวนชายแท้ซึ่งเราก็ได้ทั้ง คนที่มาบวชนี่เขาก็ได้บุญแล้วเราก็ได้บุญตรงนี้ด้วยนะคะแล้วเราก็ได้ช่วยขยายพระพุทธศาสนาออกไปนะคะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคือบุญเราออกมาทำหน้าที่เนี่ยเราก็อยากได้บุญนะคะเราทำอะไรไว้ในภพชาติก่อนๆเราไม่ทราบแต่เราจะออกแบบชีวิตของเราใหม่ค่ะเราอยากจะให้บุญเนี่ยหนุนเบื้องหลังของเราอยู่เบื้องหลังของเราให้เราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จที่เราออกมาเนี่ย เรา ไม่ได้เงินได้ทองเราได้แต่บุญอย่างเดียวนะคะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะทำบุญได้โดยใช้แรงกายของเราเนี่ยออกมารับบุญตรงนี้ค่ะก็ไม่อยากให้ทุกคนตกบุญนะคะให้ได้รับบุญทุกบุญได้รับอานิสงส์ทุกบุญแล้วก็อยากจะทำให้โครงการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสำเร็จและพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยภาคภูมิใจด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากใบดึงนะคะ ให้ลูกให้หลานไปบวชกันนะคะ บวชฟรีนะคะ วัดไผ่เขียวแม่ไม่เสียค่าใช้จ่าย อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุค่ะ
บวชเธอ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 มาบวชสิสมัคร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 เข้ามาสิบวชแล้ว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 มาบวชสิ
ชื่อจุฬารัตน์ทองย้อยนะคะ ชื่อเล่นชื่อตุ้ยค่ะ
บวชอีก
การออกมาทำหน้าที่ค่ะ ทุกๆที่ที่ไปค่ะ ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่เข้ามาทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรชวนคนบวชก็เพราะว่า ได้เข้ามาเป็นมาบวชอุบาสิกาหน่ออ่อนรุ่นสุดท้าย1 ล้านนะคะ ปี 54 นะคะ พอจากบวชเสร็จแล้วก็ ซึ้งในคำว่าพระพุทธศาสนาค่ะ แล้วก็มีความรักหลวงพ่อนะคะ ก็เลยมารับบุญนะคะ เป็นกัลยาณมิตรรับบุญชวนคนบวช มาตั้งแต่ปี 54 จนถึงปี 56 เนี่ยค่ะ ภูมิใจที่สุดนะคะ ที่เราออกไปทำหน้าที่แล้วมีพระอยู่นะคะ ได้ไปบำรุง วัดล้างนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่มากๆเลยค่ะ ที่ว่ามีพระของเรานะคะ เดินธุดงค์นะคะ ทุกๆ ครั้งอย่างน้อยก็ 11 รูป 9 รูปทุกๆ ครั้งนะคะ เราก็จะไปค่ะ มีความสุขอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่ว่า มีการเดินธุดงค์แล้วพระเราก็อยู่ค่ะ ที่ภาคภูมิใจเลยนะคะ ในชีวิตก็คือว่า ไปลงพื้นที่เมื่อปี 55 นะคะ ภาคฤดูร้อนได้ไปเจอเด็กคนหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่เจอเขา เขาก็อาจจะไม่มีชีวิตที่ดี แต่ณตอนนี้เขาพระรูปนี้นะคะ ได้ไปเป็นเนื้อนาบุญติด1 ใน 100ของหลวงพ่อ ก่อนที่พระองค์นี้จะเข้าไปอยู่ในวัดนะคะ ท่านมาบอกว่าโยมแม่ขอพระเป็น ลูกชายได้ไหม โยมตกใจค่ะเพราะว่าผ้าเหลืองมาพูดแบบนี้เราก็บอกสาธุค่ะขอให้พระเป็นลูกชายและโยมก็เป็นโยมแม่ถ้าพระไม่มีโยมแม่พระก็จะไม่มีวันนี้คือถ้าไม่เจอโยมแม่นะคะเขาก็อาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ประทับใจมากค่ะคือตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งพอเรามาทำหน้าที่ตรงนี้ทางบ้านเราก็เปิดใจให้โดยเฉพาะพ่อบ้านนะคะ วันไหนถ้าเราไม่ได้ออกมาทำหน้าที่เขาจะถามเลยว่าวันนี้แม่ไม่ไปทำหน้าที่เหรอเพราะว่าเหมือนเราเนี่ยส่งบุญให้กับครอบครัวเราด้วย บุญที่เราทำเราก็จะส่งให้แฟนให้ลูกให้ครอบครัวเราที่รับบุญมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งสามีสนับสนุนค่ะและบุญอันนี้ส่งผลให้ครอบครัวเราดีขึ้นอยู่ดีกินดีด้วยค่ะ
บวชโครงการ100,000ทั่วดินแดนสอหา ร่วมฝึกฝนสร้างกุศลเถิดนา หมู่ประชาปลื้มอุรา
สำหรับใบสมัครที่ว่าศูนย์ดอนเมืองได้มาทำไมถึงได้เยอะใช่ไหมคะมันก็เป็นข้อมูลสำหรับ ของปีหน้าหรือว่าบวชภาคฤดูร้อนเราจะต้องตามค่ะเราเคยถามเขาว่าเขาไม่พร้อมจะบวชเข้าพรรษาใช่ไหมคะพอถึงภาคฤดูร้อนเนี่ยเราก็เอาใบสมัครอันเดิมค่ะมาตามส่วนมากจะได้ผลค่ะคือภาคฤดูร้อนเนี่ยจะมามากกว่าค่ะใบสมัครของเราเนี่ยค่ะเราจะทำกันปีต่อปีค่ะจะโทรตามตลอดเลยค่ะแต่ถ้าอันไหนที่เรายังตามได้อยู่เราก็จะตามมาบวชทุกๆปีค่ะและส่วนมากก็จะได้มาภาคฤดูร้อนด้วยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าดอนเมืองนะคะทำงานเป็นทีมนะคะทุกคนรวมใจกันทำงานเป็นทีมเพราะว่าเพื่อหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายนะคะคือเราทำงานกันเป็นทีมแล้วมันถึงสำเร็จทุกวันนี้ที่ได้ความสำเร็จความปลาบปลื้มใจก็เพราะการทำงานเป็นทีมนะคะก็ศูนย์ดอนเมืองนะคะอยากจะขอเชิญชวนนะคะกัลยาณมิตรนะคะทุกๆเขตนะคะทุกๆต่างจังหวัดเลยนะคะขอให้ทุกคนนะคะออกมาทำหน้าที่ขอให้ลองออกมาก่อนค่ะนะคะว่าอย่าไปกลัวนะคะว่าจะไม่มีคนบวชถ้าเรากล้าพูดนะคะเขาก็กล้าที่จะคุยกับเรานะคะถ้าวันไหนถ้าคุณได้คนบวชคนหนึ่งนะคะคุณก็จะกล้ายิ่งขึ้นไปนะคะขอเชิญชวนเลยนะคะอย่ากลัวนะคะเพื่อหลวงพ่อคุณยายนะคะสาธุค่ะ
บวชรวมใจ ขอเชิญยอดชายหัวใจยิ่งใหญ่ จะอยู่แห่งหนใด เมื่อใจเราถึงใจ พร้อมนะ
ชื่อธรรมนูญครับผม ธรรมนูญโรจนาภิวัฒน์
บวชพระเข้าพรรษาถึงคราถึงทำได้
บวชให้แม่ครับ แม่ผมเสียไปนานแล้วไม่เคยบวชให้เขา ใช่เจอทีมงานนี้พอดีมาซื้อกับข้าวพอดีครับ แล้วมาเจอ บวชเลยดีกว่า ผมบวชแน่นอนครับผม
บวชทั่วไทย ล้อมรวมสายใยดวงใจมุ่งมั่น
ชื่ออาจารย์กนิษฐ์เพ็ญทานประสิทธิ์นะคะ เป็น ข้าราชการบำนาญเพราะว่าเกษียณแล้ว ตั้งแต่ปี 2552 นะคะ เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนศรีกันตรงเนี้ยค่ะ ก็คืออยากให้ผู้ชายอะค่ะหลายๆคนที่เขาเคยบวชแล้วแล้วเขายังไม่ได้บวชเนี่ยอยากให้เขาได้บวชในโครงการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะเพราะเรารู้ว่าหลักสูตรของหลวงพ่อเนี่ยถ้าคนได้บวชได้ศึกษาแล้วเนี่ยออกไปเนี่ยชีวิตจะเปลี่ยนมากเลยค่ะเชิญชวนลูกพระธรรมนะคะทุกๆท่านให้ช่วยกันออกมาชวนคนบวชนะคะเพื่อเป็นกำลังของพระพุทธศาสนานะคะต่อไปในอนาคตค่ะขอให้มาช่วยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกมาช่วยได้ทุกคนเลยค่ะเป็นพลังของทุกคนนะคะ
ขุนพลชวนบวช ลูกพระธรรมดอนเมือง ชวนบวชเข้าพรรษา ทะลุเป้าชี้ตังเม
อย่างเบาอย่างเบาอย่างเบาต้องให้เลยเป้าที่ได้ตั้งไว้รีบทำรีบทำเร็วไวต้องให้ภูมิใจว่าได้เลยแสน